สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ ใครที่เขากำลังจะติดต่อคุณมานะคะ ใน 7 วันนี้นะ มาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะไพ่ขึ้นพลังงาน The Hermit นะคะ The World ค่ะ มี4เหรียญนะคะ มีไม้เท้าขึ้นมานะ แล้วก็ไพ่เดทค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุลมนะคะมนว่าน่าจะอยู่ในจุดของการที่มีพลังงานการอยู่กับตัวเองด้วยเนาะ การได้พักเบรก การได้คิดทบทวนอะไรนะคะ ใช้เวลามีโลกส่วนตัวอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คือเรียนรู้เป้าหมายหรือว่าจุดโฟกัสของตัวเองค่ะ หลายคนอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ความต้องการของตัวเราเอง ศึกษาเรียนต่อก็ได้นะคะ มีการ take course อะไรแบบนี้ได้ มันเป็นช่วงพักเบรก พักกาย พักใจกับในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีการได้พักฟื้น ได้ปรับปรุงฟื้นฟูสภาพจิตใจนะคะ เป็นเหมือนกับการชะลอเบรกในเรื่องของความสัมพันธ์ไป แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะตั้งเป้าหมายนะคะ ในชีวิตในหลาย ๆ มิติในหลาย ๆ ด้านให้มันมีความครอบคลุมอะ ทั้งในเรื่องของการเงิน การงานนะคะ ชีวิตส่วนตัวนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะมีการ success มีพลังงานการ celebrate ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ กับบางเรื่องบางสถานการณ์เนาะ กับสิ่งที่สำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจค่ะ คือพลังงานตรงเนี้ย The World ขึ้นมานะคะมนว่าคุณเลือกเป้าหมายทางความรักนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ทีนี้นะเห็นถึง passion เห็นถึงความรู้สึกที่อยากจะเดินหน้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้ มันมีการที่จะ ending นะคะ กับบางปัญหาการจบการที่รู้สึกว่า ควรที่จะมีอะไรที่ถ้ามันฟุ้งอยู่ในความคิดความรู้สึกค่ะมนว่ามันจะจบได้ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือมีความรู้สึกว่าเร็วๆนี้แหละกำลังที่จะมีการ จบกับปัญหาบางอย่างได้จริงๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นพลังงานเก่าๆในการที่จะ rebirth ขึ้นมาในการเริ่มต้นหรือฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานเก่าๆของ อาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคนที่จบไปแล้วแยกย้ายกันไปประมาณนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุนนะคะ ไพ่ขึ้นนะคะ 3 ไม้เท้าขึ้นมา โอ้ 6 ถ้วยเลย มีพลังงาน 4 ไม้เท้านะคะ 3 ดาบค่ะ แล้วก็ The Fool นะคะขึ้นมาเนาะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ชาวธาตุลมคุณรับรู้ได้ถึงพลังงานนะคะ จังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ หลายคนอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความรัก ที่มีระยะทางด้วยนะคะ แล้วก็เห็นถึงพลังงานการเกี่ยวข้องการฟื้นฟูสิ่งเก่าๆจริงๆนะ คนเก่าๆคนที่เคยจบไปแล้วนะคะ แยกย้ายกันไปประมาณนี้ มันมีลักษณะของพลังงาน 6 ถ้วยขึ้นมาเนาะ โอกาส การฟื้นฟูการวนกลับของสิ่งเก่าๆนะคะ ขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานี้ แล้วก็คุณอาจจะมองเป้าหมายความมั่นคงในชีวิตที่มากขึ้นนะคะ หรือถ้ามองในรูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ย ต่อจากนี้มนว่าเป็นในรูปแบบของการที่จะทำอะไรในเวที่มันเป็นการต่อยอดในเรื่องราวความมั่นคงจริงๆ หรือว่ามองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องราวของการแต่งงาน การมั่นหมาย การลงหลักปักฐานนะคะ พลังงาน3ดาบขึ้นมาเนาะ การฟื้นฟู การ healing ในเรื่องของจิตใจสิ่งต่างๆนะ เห็นถึงพลังงาน The Fool ขึ้นมาด้วยนะคะ การเดินทางหรือว่าอะไรแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่คุณจะได้เป็นอิสระกับตัวเองมากยิ่งขึ้น หลายคนทำงานฟรีแลนซ์ด้วยนะคะในช่วงนี้นะ ลักษณะพลังงานก็ต้องการการ recovery การ heal จิต heal ใจด้วยนะคะในช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานนะคะของคนที่เขากำลังจะติดต่อคุณเข้ามาใน 7 วันนะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย ไพ่ขึ้น The Wheel Fortune นะคะ มีไพ่พลังงาน 1 ไม้เท้านะคะ 9 เหรียญขึ้นมา มีอะไรจ๊ะ มีพลังงาน 5 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Curandera of Air นะคะ ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะ ต้องบอกว่าพลังงานขึ้นมาแบบนี้เรามีความรู้สึกว่า มันมีโอกาสของการที่จะเป็นคนที่เขา ค่อนข้าง treat ตัวเองได้ดีนะ เป็นโอกาส ใหม่ๆก็ได้ แล้วมีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้แหละ มีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างเยอะ เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ มีลักษณะของการ treat ตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้เนาะ เหมือนกับว่ามองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์จริงๆอะ คือขาดไปแค่1เหรียญอะ คือดูแลตัวเองในเรื่องของการงาน การเงิน ความมั่นคงต่างๆ ได้ดีนะคะ มนว่าเขาก็ขาดไปอีก1เหรียญที่หายไปเนี่ย อาจจะตามหาในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ 100% เลย ฉะนั้นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะคัดเลือกหรือสิ่งที่เขาเลือกสรรเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ความต้องการจริงๆอะนะ แล้วก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกได้ถึง passion ต่างๆนะคะ ตัวเขาเองในช่วงเวลานี้อาจจะมีใครเข้ามาด้วยก็ได้นะ หรือเป็นจังหวะช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตเขาที่กำลัง จะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานของคนคนนี้เพิ่มเติมนะคะ พลังงานเพิ่มเติมเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ขึ้นไพ่ถ้วยขึ้นมานะ 10 เหรียญนะคะ Ten of Wands 10 ไม้เท้า 6 ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีพลังงาน 1 ดาบนะคะขึ้นมานะ ช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดในช่วงที่พลังงานของเขาเนี่ยอาจจะมี passion มีความมุ่งมั่นกับในเรื่องราวของความสำเร็จเนาะ อยากที่จะเจอความสัมพันธ์หรือว่าอยากที่จะทำเป้าหมายที่เขาตั้งไว้แผนไว้ให้สำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจค่ะ แล้วก็มันมีพลังงานการที่จะมีการสื่อสารหรือเคลียร์ อะไรหลายๆอย่างให้มันชัดขึ้นนะ ในช่วงต่อจากนี้นะคะ พลังงาน 10 ไม้เท้าเนาะ อาจจะมีความเครียด ความเหนื่อย ความหนัก จากภาระงานต่างๆ ที่มันมีความแบบ overload สำหรับตัวเขาด้วยก็ได้ งานเยอะ ภาระเยอะประมาณนี้นะคะ มันมีในรูปแบบของการเติมเต็มความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีทิศทางของการตอบโจทย์ในเรื่องราวของความรักที่อาจจะมีใครเข้ามา เรียกว่าอยากที่จะสานสัมพันธ์อะไรกับเขาก็ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้โฟกัสที่เรื่องของการเงิน ความมั่งคั่ง มั่นคงนะคะ ในชีวิตหรือว่าตามหาพื้นที่ safe zone พื้นที่ปลอดภัยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ขอดูกันว่าความรู้สึกนะคะของคนคนนี้ที่เขามีต่อชาวธาตุลมนะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ความรู้สึกนะคะของเขาที่มีต่อชาวธาตุลมค่ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน1ถ้วยนะคะ The Moon 3ถ้วยนะคะ 3ไม้เท้า มีพลังงาน 8ถ้วยนะคะ แล้วก็ 4เหรียญนะ มนว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอยู่เหมือนกันนะคะ สถานการณ์บางคนมันเหมือนกับการเดินออกจากสถานการณ์นี้ไปแล้ว หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณเลือกในการเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ได้นะคะ มีพลังงานเนี่ยเรารู้สึกว่า3ไม้เท้าขึ้นมามันเหมือนเป็นจังหวะของการรอคอยบางอย่างนะคะ ขึ้นมาเป็นพลังงานในเรื่องของทัศนคติ มุมมองอะไรต่างๆด้วยก็ได้นะมนว่าความรู้สึกเขาอยาก keep connection กับคุณไว้นะคะไพ่ขึ้นพลังงาน3ถ้วยนะคะ ในรูปแบบของ friendship ก็ได้ หรือเป็นการ connection ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ มีคนอยากขอโอกาสทางความรักจากคุณด้วย มีไพ่ขึ้นพลังงาน1ถ้วยขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ภาพรวมบรรยากาศความสัมพันธ์นะคะ มนว่ามันมีทิศทางของการวิตกกังวล การคิดเยอะอยู่ทั้ง4เหรียญทั้ง The Moon ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาขยายเพิ่มเติมกันว่าเขาคิดเยอะในเรื่องราวของอะไรนะ คิดเยอะในเรื่องของอะไรคะ คนคนนี้เนี่ยความรู้สึกที่มีต่อชาวธาตุลม ไพ่ขึ้นพลังงาน Hierophant นะคะ The Hermit ค่ะ Page of Swords นะคะ มีไพ่ Death ยังไงคะ Six of Wands แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ มันมีพลังงานที่รู้สึกว่าปัญหาบางประเด็นปัญหาที่อยากจะเคลียร์หรือว่าอยากที่จะปล่อยวางนะคะ อยากที่จะแบบว่าหลุดพ้นจากปัญหาตรงนั้นไปอ่ะ มันเหมือนเป็นการเคลียร์การได้มีช่วงเวลานะคะในการเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองเนาะ แล้วก็มีช่วงเวลาดีๆในแบบของตัวเองค่ะ รู้สึกว่าอยากโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ การเคลียร์กับปัญหาต่างๆ ที่รู้สึกว่ามันคาราคาซังในความรู้สึก หรือมันทำให้เราเกิดความรู้สึกฟุ้งขึ้นมาในความรู้สึกนะคะ การ ending กับปัญหาอะไรต่างๆเนาะ รวมถึงทิศทางในการไปต่อหรือว่าการสื่อสารกันที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ พลังงานเพิ่มเติมต่อจากนี้นะคะ คนคนนี้เขามี planning ยังไงไหมถึงชาวธาตุลมนะ ในช่วงเวลานี้คนที่เขาจะติดต่อคุณมานะคะ ใน 7 วันเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงาน 9 เหรียญนะคะ 1 เหรียญขึ้นมา King of Swords นะคะ มีพลังงาน Two of Wands นะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่รับรู้ได้ถึงพลังงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ที่มันจะมีการเริ่มต้นนะ แล้วก็มีความชัดเจนเกิดขึ้นในเรื่องราวของเป้าหมายนะคะ วัตถุประสงค์ในการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะมนว่าเขามองว่าคุณมีคุณสมบัติหรืออะไรที่ตรงใจเหมือนกันนะ เกี่ยวกับในเรื่องราวของ partner คนที่สามารถที่จะมีมุมมองหรือ plan กันไปต่อได้ในอนาคตนะคะ มันเป็นทิศทางของการอยากหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับคุณ หยิบยื่นโอกาสทางความรักหรือมาเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ขาดเนี่ย เพราะเขารู้สึกว่าตัวคุณก็ดูแลตัวเองได้ดีในด้านอื่นๆแล้ว มันมีแค่เรื่องนี้เองนะคะ ก็การอยากเริ่มต้นอยากสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมาด้วยเรื่องราวของอะไรนะ เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมาด้วยเรื่องราวของอะไรคะ คนคนนี้นะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Lover ค่ะ King of Wands นะคะ มีพลังงาน 4 ดาบนะคะ 5 ดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน The Fool นะคะ การติดต่อสื่อสารมาของคนคนนี้นะคะ มนว่าก็มาในเรื่องของการที่มีการเบรก มีการชะลอกันไปเนี่ยแหละนะ พูดคุยถึงเรื่องของความมั่นคง หรือการที่คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ มันมีเรื่อง passion ความรู้สึกการคิดถึง หรือว่าแรงดึงดูดระหว่างกันด้วย หรือพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นปัญหาที่มีการเบรก มีการชะลอความสัมพันธ์กันไปนะคะ มาดูเพิ่มเติมกันว่าจะทักทายหรือติดต่อคุณมาด้วยเรื่องราวของอะไรอีกนะคะ ไพ่ขึ้น Knight of Cups นะคะ มีไพ่พลังงาน 6 ไม้เท้านะคะ Seven of Swords แล้วก็มี The Star นะคะขึ้นมา โอกาสในช่วงเวลานี้นะคะมนว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยน่าจะมาพูดคุยถึงในเรื่องที่คุณอาจจะกำลัง success ในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้นะคะ หลายๆคนเนี่ยสำเร็จกับเป้าหมายกับสิ่งที่แพลนมาไว้ตลอดเลยในแบบที่ตั้งใจนะคะ พูดถึงโมเมนต์อยากมีโมเมนต์อยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ อารมณ์ความรู้สึกมันเหมือนกับความรู้สึกระแวดระวัง มีความหวาดระแวง ว่าตัวคุณในตอนนี้เป็นอะไรยังไงแล้วนะคะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าตัวคุณช่วงนี้อาจจะโดดเด่นนะคะ เป็นที่จับตาของหลายคน แล้วก็มองว่า อาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อสารออนไลน์ หรือช่วงนี้อาจจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นพิเศษนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขามีแนวโน้มนะคะ ในรูปแบบของการ take action มาอย่างไรบ้างเนาะถึงชาวธาตุลมนะคะ การ take action ถึงชาวธาตุลมนะไพ่ขึ้นพลังงาน The Empress นะคะ Judgment ค่ะ มีไพ่ Death ขึ้นมา การฟื้นฟูสิ่งเก่าๆนะคะ การเติมเต็มความรู้สึกตอบโจทย์ในหลายๆด้านเนาะ แล้วก็การ treat ตัวเอง แล้วก็มา treat คุณเนี่ยนะคะ มันเหมือนแบบว่าจะมีการตัดสินใจหรือพูดคุยอะไรกันด้วยเหตุและผลมากขึ้น การดูแลตัวเอง การให้ความสุขกับตัวเองก่อน แล้วก็มาเป็นอะไรที่เป็นพลังงานเหมือนกับตอบโจทย์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ ในหลายๆมิติเลย เป็นความพร้อมที่มีมามากขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานเก่าๆมันจะมีการฟื้นฟูขึ้นมาในความรู้สึกด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ take action ของเขาจะเป็นอย่างไรอีกนะ การ take action นะคะของคนคนนี้เนี่ยมาถึงชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรอีกคะไพ่ขึ้นพลังงาน Hierophant นะคะ Queen of Swords นะคะ The Sun มีไพ่พลังงาน Seven of Wands นะคะ แล้วก็ 9 ดาบนะคะ ดูแล้วมีความคิดฟุ้งเหมือนกัน มนว่าเขาพยายามจะเคลียร์กับความรู้สึกคิดฟุ้งตรงเนี้ย การหาดีลหาข้อตกลงร่วมกันนะคะ แล้วก็ทำอะไรให้มันมีความชัดเจนขึ้น เห็นถึงความที่แบบอยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างให้เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานความสดใสนะคะ หรือว่าไปถึงในจุดที่ success ได้จริงๆ คุณจะเห็นได้ถึงความพยายามจากตัวเขาคนนี้นะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 7 ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วพอมีการ take action มาแล้วเนี่ย ทิศทางนะคะ หรือว่า outcome ในความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในรูปแบบของความสัมพันธ์นี้นะถึงชาวธาตุลม ไพ่ขึ้น2ไม้เท้านะคะ 7ไม้เท้าค่ะ มีพลังงาน3ดาบนะคะ มีพลังงาน The Fool แล้วก็มีพลังงาน5ดาบนะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่ได้มีเรื่องราวของการฮีลจิตฮีลใจ รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานโอกาสนั้น เอาคำนี่มีไพ่ The Hangman มันเหมือนได้หยุดนิ่งหยุดคิดได้ฮีลจิตฮีลใจนะคะ คือพลังงานมันมีการเริ่มต้นมาจริง มีการสื่อสารกันจริงนะคะ แล้วก็มองว่าพอได้พูดได้คุยเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของประเด็นปัญหาต่างๆที่บอกว่า ขจัดความคิดฟุ้งอะไรต่างๆเนาะหรือพยายามหาดีลหาข้อตกลงร่วมกันมนว่าช่วงเวลานี้มันก็เหมือนกับตัวคุณตัวเขาได้เป็นช่วงเวลาของการ heal ในเรื่องของความรู้สึก การฟื้นฟูความรู้สึกนะคะ หรือว่าการพยายามเพื่อที่จะไปถึงจุดที่เป็น passion เป็นจุดที่ต่อกันติดอะเรารู้สึกว่า มันมีความอิสระซึ่งกันและกันในการใช้ชีวิต คือสามารถใช้ชีวิตในแบบไลฟ์สไตล์ที่ต้องการ หรือว่าชีวิตความรักในช่วงนี้มันเป็นการ heal จิต heal ใจ การพักเบรก การชะลอนะคะ หรือหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างมันจะดำเนินไปช้ากว่าที่คุณคิดนะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันเป็นในรูปแบบของการสื่อสาร แล้วก็ให้อิสระของกันและกันอย่างเต็มที่มาก ๆ เลยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรอีกมาดูซิ ไพ่ขึ้นพลังงาน 7 เหรียญนะคะ 5 เหรียญค่ะ มีพลังงาน 4 เหรียญนะคะ 9 ไม้เท้า คิงถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ 6 ถ้วยนะคะ รูปแบบพลังงาน outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะมนว่าสิ่งเก่าๆบางอย่างก็กำลังจะฟื้นฟูกลับมา แต่ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการประเมินดูสถานการณ์ความสัมพันธ์สิ่งต่างๆอยู่นะคะ มีการมองการส่องนะคะ มีการประเมินดูสภาวะการต่างๆเนาะ การที่มีความรู้สึกว่าเราจะทำอะไรเพื่อเติมเต็มความรู้สึกกับสิ่งที่ขาดหายไปนะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะคิดเยอะขึ้น คิดให้รอบคอบขึ้นนะคะ กับในโมเมนต์นี้ outcome เป็นยังไงอีก The World ขึ้นมานะคะ โอกาสของเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเป้าตั้งแผนไว้มันก็มีโอกาสสำเร็จ success แหละ แต่ช่วงเวลานี้อาจจะยังเป็นช่วงเวลาของการประเมินสถานการณ์อยู่นะคะ ว่าเราจะลงมือหรือ take action ไปใน way ไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เขาอยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 8 ถ้วยนะ มี 10 ไม้เท้าค่ะ 7 ดาบค่ะ Knight of Wands นะคะ 8 ไม้เท้า Temperance นะคะ แล้วก็ The Emperor ค่ะ ช่วงเวลานี้น่าจะต้องใช้เหตุผลเนาะ มีความระแวดระวังนะคะ ในความรู้สึกเหมือนเวลาคิดอะไรก็อาจจะต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นนะคะ แล้วมนรู้สึกว่าเร็วๆนี้ยังไงก็จะมีการติดต่อสื่อสารมานะจากใครบางคนนะคะ มันมีในรูปแบบของ passion นะคะ คุณอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึง รอการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน Temperance แล้วก็เห็นถึงโอกาสในรูปแบบของการที่จะได้พูดคุยกันด้วยเหตุและผลมากขึ้นนะคะ มันเป็นทิศทางของการที่ เราอาจจะต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ มากขึ้น หรือว่าบางสถานการณ์ที่รู้สึกว่า toxic ไม่โอเคต่อตัวเราอะคุณไม่ต้องฝืนทนนะ เรารู้สึกว่าคุณเลือกกับสถานการณ์ที่คุณอยากจะอยู่ตรงนั้นได้นะคะ ประมาณนี้ อะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยว่าจะมีชาวลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ที่เขากำลังจะติดต่อคุณมานะ ชาวเมถุนนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวตุลย์ ธาตุลมกันเองนะเนี่ย ชาวพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ